ไถโทรศัพท์ไปไถโทรศัพท์มา ไปเห็นอยู่สองโพสต์ นะครับ สองโพสต์นั้นก็คือ เรื่องฮวงจุ้ย เรื่องฮวงจุ้ยเกี่ยวกับห้องพระ นะครับ คือฮวงจุ้ยเนี่ยมีหลายสำนักมีหลายระดับ หลายระดับฝีมือนะครับ ฝีมือธรรมดาธรรมดาฝีมือต่ำลงไปอนุบาลฝีมือชั้นสูง ตัวห้องพระเนี่ยมันเป็นตัวส่งมงคล ส่งความเป็นมงคลมาสู่เจ้าบ้านนะครับเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แทนเจ้าบ้าน ทีนี้ถ้าบ้านเนี่ยถ้าเอาฮวงจุ้ยชั้นสูงแล้วกันนะเพราะว่า ชั้นล่างๆลงไปไม่ค่อยรู้เรื่อง ทำเป็นแต่ว่ามันไม่ส่งผลผมเลยไม่ค่อยเล่น ผมจะเล่นที่มันเห็นผลเลย ทิศที่วางเอางี้ก่อน ไม่จำเป็นต้องหันหน้าพระไปตะวันออกลูกเดียว ไม่จำเป็นต้องหันหน้าพระไปตะวันออกลูกเดียว ถ้า หันไปตะวันออกลูกเดียว เกิดมันมีตัวที่อยู่ในห้องพระที่เป็นตัวอัปมงคลอยู่ เช่นตัวอิมเอียงมันเสีย จุดใดจุดหนึ่งมันก็เกิด กับชาวบ้าน เลิกตั้งพระก็ต้องมีเฉพาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ตายตัวว่าต้องตั้ง หน้าบ้านหรือหลังบ้านหรือหันไปตะวันออกหรือ อะไรอย่างเดียวนะครับแต่โดยหลักแล้วถ้าบ้าน ถูกวางฮวงจุ้ยมาดีแล้วตั้งแต่แรก องศาถูกต้องแล้ว ตำแหน่งประตูอยู่ถูกต้องแล้วประตูเนี่ยจะผลักเข้าผลักออกก็ได้ ผลักเข้าก็ไม่ผิดผลักออกก็ไม่ผิด ม้วนขึ้นประตูสไลด์อะไรได้หมดนะครับเพราะว่า ไม่อย่างนั้นนะผมพูดหลายทีแล้วประตูสไลด์มันก็ มีกันทั่วโลก เอาเรื่องของพระก่อนถ้าประตูถูกองศาอาคารถูก พระเราจะต้องหันออกหน้าบ้าน แต่ถ้าองศาอาคารตั้งผิดหรือตกล่อง เบี่ยงไปนิดหนึ่งแล้วอาจจะต้องเบี่ยงพระตั้งองศาใหม่ เกิดองศาใหม่อันนี้งานต้องมีงาน built-in เกิดขึ้น นะครับหรือต้องมีการตั้งฉากตั้งตู้เกิดขึ้นเป็นสูตรที่เราไปจัดให้ทุกบ้านอยู่แล้ว พระเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน แต่ทำแล้วต้องทำให้ได้ผลจริง นะครับไม่ใช่หันหน้าออกหน้าบ้านลูกเดียว หรือไม่ใช่หันออกไปตะวันออกลูกเดียว การหันออกหน้าบ้าน ต้องจูนดวงคนเข้ากับบ้าน และทิศทางต้องถูกต้อง เอางี้ก่อน มันเป็นหลักการของ ทางฮวงจุ้ย ซัมงวงและสหะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแต่เป็นระบบชัยภูมิเองเลย ซัมงวงและสหะก็ต้องหันออกหน้าบ้าน แต่ถ้าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านโหลหรือบ้านหมู่บ้าน ซื้อมาแบบองศาตั้งมาผิดเราก็ต้องเลือกตัวองศาที่ดีให้เข้ากับดวงคนแล้วเกิดโชคลาภ นะครับ โอเคเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ